สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวเกี่ยวกับ การเปลี่ยนร่าง Pokemon go ที่ว่าตอนนี้กำลังฮิตอยู่ใน ก็เข้าไทยได้2วันแล้วนะครับ ก็เข้าญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็เข้าไทยเมื่อได้2วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวเกี่ยวกับการเปลี่ยนร่าง Pokemon go ก็ เห็นเขาคุยกันบอกกันมาว่ามันเปลี่ยนได้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อ ก็ ลองดูกันนะครับว่า มันจะเปลี่ยนได้ไหม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเข้า นี่ครับ แอป Pokemon Go หรือว่าเกม Pokemon Go ที่ว่าทุกคนกำลังรอคอยอยู่ ก็เข้ากันเลยครับ กดเข้าไป แต่อันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไป แล้วก็กด นี่ กดตรงโปเกมอน กดตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ สี่เหลี่ยม กดเข้าไป แล้วก็กดตรงเนี้ย สี่เหลี่ยม แล้วเราก็เลือกตัวที่เราจะ เปลี่ยนร่าง ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวหนอน ก็กดเข้าไป กดเข้าไปมันก็จะมีบอกว่าเปลี่ยนร่าง ก็ เปลี่ยนชื่อก่อนครับ เปลี่ยนชื่อ แต่นี้ผมก็ทำครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่เคยทำ ก็ลองดู I N E R ก็กดโอเค เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วครับ แล้วเราก็กดออก กดเข้าตั้งค่าเนี่ยครับ แล้วก็กดล่างสุด เพื่อที่เราจะล็อกอินใหม่ แล้ว เราก็ล็อกอินเหมือนเดิมครับ ล็อกอินเข้าไป ตอนนี้เราก็มาเข้าหน้านี้แล้ว ก็ เข้าไปดูกันว่ามันจะเปลี่ยนร่างได้ไหม กดเข้าโปเกมอน กดตรงนาฬิกา ก็กลับไปที่เดิม มาดูนะครับว่าเปลี่ยนร่างได้ไหม นี่ครับกำลังเปลี่ยนร่าง นี่ไงครับ หน้าตา มันก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยหนอนน้อยของเรา ก็เปลี่ยนร่างเป็นอันนี้ก็ CP 48 ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง นี่แหละครับ ก็ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้ประมาณสัก 2 วันแล้วครับ โปเกมอนผมตอนนี้ก็มี 65 ตัว แล้วก็เนี่ยครับ มีหลายตัว ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็ร่างสุดท้ายแล้วครับ ผมเก็บได้ร่างสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเก็บได้เยอะกว่าผมหรือว่ายังได้ไม่กี่ตัว ก็พยายามหาแล้วก็มาอัพอย่างผมนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมมันอัพไม่ได้แล้ว เพราะว่าลูกอมยังไม่ถึง ต้องรอให้ลูกอมได้ลูกอมเนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี่ยอยู่หน้าเลข 21 เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าได้อันนี้ก็สามารถอัพตัวได้ แต่ตัวนี้ผมยังมีไม่ถึง ก็เลยยังอัพไม่ได้ ตัวนี้ก็ได้มาแล้ว อันนี้ก็ร่างสุดท้ายแล้ว การที่จะอัพได้นะครับ ผมขอบอกว่า คือเราต้องยังไงอ่ะ คือเราต้องเก็บตัวซ้ำๆอ่ะ เพื่อที่จะมาอัพให้มันได้ เราจะได้ตัวที่เราต้องการ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาทำรีวิวให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันสามารถเปลี่ยนร่างได้จริงๆ แต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อก่อน ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ผม PPTV ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ